ตอนนี้ผมอยู่กับกรรมการผู้จัดการนะครับ บริษัทสยามกรีนเลเจนด์นะครับ สวัสดีครับ เป็นไงบ้างครับหลังจากเปิดตัว
ยินดีค่ะ เราเปิดตัวบริษัทสยามกรีนเลเจนด์นะคะในการเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ดีซูซ่าคลอโรฟิลอันดับหนึ่งของโลกเมื่อวันที่
ครับ ครับ
สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมา
อ่าต้นปี
ต้นปีค่ะผลตอบรับดีมากๆค่ะเพราะปัจจุบันนี้เราได้ไปตามคนกินคนใช้
ครับ อ่า
คนที่
ไปตามเลยเหรอ
ตามเลยค่ะ ต้องเรียกว่า ตาม เพราะว่าต้องขอขอบคุณผู้สื่อข่าวทุกท่านในวันนั้นที่ได้ทำข่าวและเรานำภาพข่าวตรงนั้นล่ะค่ะ
ครับ
ไปได้ไปติดตามคนกินกลับมามีทั้งแม้กระทั่งบางท่านนะคะ
ครับ
ในปัจจุบันนี้อาจจะทำธุรกิจของ mlm ค่ายอื่นไปแล้ว แต่พอรู้ว่าดีซูซ่ามาอยู่ที่เรา
อ่า ครับ
เขาก็ขอมาเป็นคนกินคนใช้ด้วย เพราะว่ามั่นใจในคุณภาพและก็ผลิตภัณฑ์ แต่หลังจากนั้นก็อาจจะมีบางบางบางรายที่เห็นว่าแผนธุรกิจเป็นการตอบโจทย์
ครับ
แล้วก็เริ่มรู้จักบริษัทมากขึ้น ก็ได้มาเป็นนักธุรกิจของเราค่ะ ก็ก็สำหรับบริษัทน้องใหม่อย่างเรานะคะ ที่เพิ่งเปิดใหม่มายังไม่ครบขวบหนึ่งด้วยซ้ำก็ถือว่าเป็นปริมาณที่น่าพอใจค่ะ แล้วก็เป็นตามมานี่คือเป็นคนสำคัญสำคัญ และเป็นแฟนพันธุ์แท้ เป็นคนที่คร่ำหวอดอยู่ในวงการ และเป็นคนที่ทำคลอโรฟิลมามากกว่า สิบ ปีด้วยค่ะ การเติบโตในแต่ละเดือนตอนนี้ยอดของเรา ในสภาวะเศรษฐกิจที่ทุกคนบอกว่าประเทศไทยถดถอย
อ่า
แต่ว่าในขณะเดียวกันบริษัท mlm โดยเฉพาะธุรกิจเครือข่ายของเราอะค่ะ
ครับ
มียอดที่เพิ่มขึ้น และ
อืม
ก่อนหน้านี้นะคะคุณอั๋นเราจะต้องทำการเขาเรียกว่าออกไปประชุม หรือบางทีสมาชิกอาจจะบอกว่ามีโปรโมชั่นไหม
อ่า ครับ
คือถ้ามีโปรโมชั่นยอดขายเราจะขึ้นทันที แต่ในปัจจุบันนะคะบริษัทน่ะโดยเฉพาะตัวผู้บริหารเอง
อื ม ครับ
ได้ขอลงไปในพื้นที่กับท่านผู้นำไม่ว่า
อืม
ตอนนี้นะคะเราได้ลงไปที่จังหวัดนราธิวาส
ครับ
เราไปพบพี่น้องที่ภาคใต้พบว่าน่ารักมากๆ เป็นคนที่เคยกินเคยใช้คลอโรฟิล
ครับ
และมี case study เป็นกรณีศึกษาที่ได้ผลดีมากๆ
อ่า
โดยเฉพาะตอนนี้สยามกรีนเนี่ยคือตัวคลอโรฟิลเขาไม่เรียกว่าคลอโรฟิลแล้วเขาเรียกยาเบาหวาน
ยาเบาหวาน
ก็ถือว่าแต่เราก็ต้องไปให้ความรู้ความเข้าใจอะค่ะว่าตรงนี้มันไม่ใช่ยาแต่มีสรรพคุณอย่างไร
ครับ
เพราะว่าตัวเราเองก็เป็นหมออยู่แล้ว แล้วก็มีนักวิชาการลงไปให้ความรู้เราพยายามจะไม่ให้พูดให้อาหารเสริมเป็นยาเดี๋ยวเราจะมีปัญหากับทางการได้นะคะ
ครับ
ก็ตรงนี้ถือว่าสมาชิกทุกท่านให้ความสนใจที่จะมาขอความรู้เพิ่มเติม รวมถึงเวลาที่เราเห็นพัฒนาการมากๆ คือพวกเขามีการซักถาม มีการซักประวัติคนกินกินยาอะไรอยู่หรือเปล่า
อื ม ครับ
หรือว่ามีอาการยังไง แล้วก็รวมถึงทุกวันนี้เก่งมากค่ะ สามารถให้คำแนะนำกับคนกินได้ว่านอกจากกินสมุนไพรกินคลอโรฟิลของเราแล้วเนี่ยให้ปฏิบัติตัวอย่างไรด้วยถือว่าเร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 าตอบรับดีค่ะตอนนี้ผู้ประสบความสำเร็จที่ได้ตำแหน่งเกียรติยศของบริษัทนะคะสามท่านแล้ว
อื ม ครับ ครับ
โดยขึ้นมาอย่างธรรมชาติ
อืม
เพราะว่ามีหลาย ๆ ท่านบอกว่าบริษัทน้องใหม่เปิดใหม่
อ่า
ทำไมถึงไม่จัดตำแหน่งไว้ให้เลยตั้งแต่แรก
ครับ
ทางเราบอกว่าบริษัทนะคะมีเขาเรียกว่ามีความมั่นคง มีความน่าเชื่อถือ และมีความเชื่อมั่นในผลิตภัณฑ์
ครับ
เพราะฉะนั้นทุกตำแหน่งที่ขึ้นมาจนถึงขั้นสยามคราว สยามโกนะคะ แล้วก็สยามกรีนที่ที่จะลดหลั่นลงไปเนี่ย
อ๋อ
ถือถือ
มี Crown มี Gold มี Green
มีคราวมีโกขาดขาดขาดแพลตินัมกับไดมอนด์ตรงเนี้ยนะคะก็คือทุกท่านขึ้นมาโดยธรรมชาติ
อ๋อ
แล้วก็ตอนนี้มีสยามคราวหนึ่งท่าน แล้วก็มีสยามโกสองท่านค่ะ
ครับ อ๋อ
ขอเรียนเชิญทุกท่านที่เป็นผู้บริโภคนะคะ ที่เคยกินเคยใช้คลอโรฟิลดีซูซ่าจะขอประกาศให้ทุกท่านทราบว่าบริษัทสยามกรีนเลเจนด์นะคะณปัจจุบันเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์คลอโรฟิลดีซูซ่าจากประเทศสหรัฐอเมริกา เป็นเพียงเจ้าแรกและเจ้าเดียวในประเทศไทย และเป็นเจ้าแรกในโลกที่ได้ลิขสิทธิ์นี้มาอยู่กับบริษัทสยามกรีน ทางสินค้านะคะ มีสรรพคุณยังให้ผลลัพธ์ที่เหมือนเดิมทุกอย่าง แต่จะบอกว่าถ้าหากว่าท่านเคยกินเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว แล้วกลับมากินในตอนนี้จะพูดได้อย่างเต็มปากเลยว่า ผลลัพธ์นั้นจะรวดเร็วและชัดเจนขึ้นกว่าเดิม ที่สำคัญนะคะ ตอนนี้บริษัทสยามกรีนเลเจนด์นะคะ มีบริษัทแม่คือแนบไบโอเทคที่ทำการแถลงข่าวในวันนี้เรื่องพืชกระท่อมนะคะ เป็นโรงงานสกัดพืชและสมุนไพรไทย มีการผลิตที่ได้มาตรฐาน ตั้งแต่ที่เรานำคลอโรฟิลตรงนี้มาอยู่ภายใต้แนบไบโอเทคคุณภาพต่างๆนะคะ มีความเข้มข้นมากขึ้นกว่าเดิม และมีความสดใหม่ เพราะฉะนั้นเคยดีอย่างไรตอนนี้ดีขึ้นกว่าเดิม ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะ ได้มากินมาใช้ แล้วก็เข้ามาร่วมทำธุรกิจเป็นส่วนหนึ่งกับบริษัทสยามกรีนเลเจนด์ค่ะ